มาครับ ใครที่เล็ง iPhone 15 กับ 15 Plus คือเอารุ่นมาตรฐานนี่แหละนะครับ ราคาไม่แรงจนเกินไป แต่ว่ารอบนี้ Apple ก็เปลี่ยนแปลงครับเรื่องของดีไซน์และก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ให้กับ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus เยอะพอดูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมา unbox แกะกล่องไปพร้อมกันเลยว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง สบายดีทุกคนนะครับ ผมพัด droidsans นะครับ และพวกเราทีมงานที่มานั่งถ่ายคลิปกันอยู่ในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า iPhone 15 กับ 15 Plus ที่เราเลือกมานะครับ ก็พยายามเลือกเอาให้สีครบที่สุดนะครับ อาจจะขาดแค่สีดำใช่ไหมขาดสีดำนะ ตัวนี้มันมี 5 สีถูกไหม นี่ครับก็มีทั้งหมด 4 สีแล้วก็จะมีสีเขียวนะครับที่เป็นตัว plus ที่เหลือเราก็หยิบมาเป็นตัว iPhone 15 ครับเป็นสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเหลือง เดี๋ยวมา unbox แกะกล่องไปพร้อมกันเลย นี่คือสีของ iPhone 15 Plus นะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียว ซึ่งถ้าเกิดสังเกตก็คือตัวกระจกด้านหลังจะเป็นสีขุ่นหน่อยนะครับผม แล้วก็ผิวสัมผัสแบบด้านๆ ลื่นมือนิดนึง แต่ไม่เป็นเหนียวเหนอะหนะเหมือนพวกกระจก glossy ด้วยความที่กระจกมันเป็นแบบขาวขุ่นนะครับทำให้สีของตัวเครื่องเนี่ยมันก็เลยดู fade ลงไปนะครับ จะดูสว่างๆ ดูขาวๆซีดๆอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับตัวของสีที่เป็นตัวเครื่องจริงๆอ่ะจะดูพาสเทลมากกว่า อย่างบริเวณโลโก้ Apple ส่วนของตัวเลนส์กล้อง แล้วก็ตัวของเฟรมรอบตัวเครื่อง คราวนี้มาลองเทียบอีก 3 สีดูนะครับว่าเป็นยังไง แกะเลยฟัด นี่ครับตัวเครื่องสีเหลือง เหลืองหรือทองอ่ะ คือเฟรมด้านล่างก็ดูเหลืองๆเขียวๆนิดหน่อยนะครับ ข้างๆมันอ่ะ ส่วนนี้ครับเป็นสีฟ้าก็จะเห็นมันจะดู fade ๆนิดนึง คือถ้าเทียบกันนะไล่มา 3-4 สี ถ้าไม่วางคู่กันอ่ะรอบนี้ต้องบอกว่าสีมัน พาสเทลจนดูจืดไปไหมหรือยังไง แล้วก็เมื่อรวมกับสีชมพูเข้ามาครับก็จะเป็นเฉดประมาณนี้สำหรับตัวของ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus ชอบสีไหนก็เม้นต์กันมาได้นะครับผมอีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำส่วนอุปกรณ์ในกล่องนะครับก็ปกติเลยครับก็จะมีแค่ตัวของสายชาร์จนะครับที่เป็นสายถัก แล้วก็เรื่องของตัวสติ๊กเกอร์ Apple นะครับที่ให้มาด้วย เดี๋ยวมาดูสิ่งที่ Apple นะครับอัปเกรดให้กับ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus กันนะครับว่ามีอะไรดีขึ้นจากรุ่นที่แล้วบ้าง ซึ่งรอบนี้ Apple ยังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของตัวพอร์ตด้วยจาก Lightning เป็น USB-C เพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถนะครับเสียบชาร์จกับอุปกรณ์ฝั่ง Android หรือค่ายอื่นได้ง่ายขึ้นด้วยสำหรับ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus รอบนี้นะครับมีความแตกต่างจากรุ่นที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดอย่างแรกก็คือเรื่องของอะไรครับ Dynamic Island ครับที่มีมาให้แล้วในรอบนี้ ก็คือเราสามารถถือไปจากด้านหน้าเนี่ยมองเลยว่าเหมือนกับพวก Pro Pro Max เลยแหละนะครับ เพราะว่ามี Dynamic Island มาให้ใช้งาน ไม่ได้เป็นลักษณะของ notch เหมือนเดิมแล้ว ถัดมาก็เป็นเรื่องของตัวพอร์ต Lightning ที่มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็น USB Type C นะครับและอย่างที่ 3 ก็คือตัวของกล้องนะครับที่รอบนี้เซ็นเซอร์หลักได้เซ็นเซอร์ความละเอียดสูง 48 ล้านพิกเซลมาใช้งานแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยใช้ตัวของ iPhone Pro กับ Pro Max มาก่อนนะครับผมไม่คุ้นเคยกับ Dynamic Island ต้องบอกว่า อันนี้นะครับหน้าที่ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับตัว Notch ครับที่เราสามารถจะใช้ในเรื่องของตัว Face ID สแกนใบหน้าปลดล็อกเครื่องได้ปกตินะครับแล้วก็พวกการแจ้งเตือนต่างๆ ก็จะมีแอนิเมชันที่ดูสวยงาม แล้วก็เป็นกิมมิคมีลูกเล่นมากขึ้นครับเรียกว่าจะเป็นการเปิดปิดโหมดการแจ้งเตือน ตัว Dynamic Island จะมีการย่อขยายตามขนาดการแจ้งเตือนที่ปรากฏขึ้นอยู่บนหน้าจอของเรานะครับอย่างเช่นถ้าเราสลับโหมดนี่เห็นไหม เราสลับโหมดเปิดเสียงปิดเสียง อันนี้เป็น Alert Slider อยู่นะ เป็นตัวเลื่อนอยู่นะครับนี่ครับปิดเสียงเปิดเสียงก็จะมีการขยายตัวแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ หรือถ้าเกิดมีข้อความส่งมาครับก็จะมีการใช้ตัว Dynamic Island นี่แหละปรับขนาดแล้วก็แสดงข้อความนั้นๆ ถัดมาก็คือตัวพอร์ต USB Type C นะครับที่รอบนี้แน่นอนว่าตัวสายชาร์จอันเดิมเนี่ยคงต้องโยนทิ้งไปนะครับเปลี่ยนมาใช้สายชาร์จเป็น Type C แทน ใครที่มีอุปกรณ์ Android ใช้งานร่วมด้วยอยู่แล้วนะครับหรือมีตัวหัวชาร์จของพวก MacBook หรือว่าพวก Notebook PC ที่เป็น Type C อยู่ ก็สามารถเสียบชาร์จบนตัวของ iPhone 15 กับ 15 Plus ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้หัวชาร์จเล็กๆ พกพาสะดวกครับมันเป็นหัวชาร์จจาก ZMI Cuktech นะครับมาแนะนำกัน ซึ่งตัวแรกก็นี่เลยครับ ZMI Cuktech นะครับ A18C ขนาดมันเล็กจิ๋วมากคือมันเท่ากล่องแบบนี้เลยครับ นี่ไซส์นี้เลยนะครับพกพาสะดวกแล้วก็ชาร์จเร็วกว่าเดิมด้วย ใครคุ้นเคยกับรุ่นก่อนหน้านี้ HA17 อะไรสักอย่าง ตัวนั้นชาร์จแค่ 20 วัตต์เอง แต่สำหรับตัวนี้นะครับ ZMI Cuktech A18C เนี่ยสามารถปล่อยไฟได้ถึง 30 วัตต์ แถมยังเป็นเทคโนโลยี gallium nitride หรือว่า GaN นะครับ 3.0 ด้วย ทำให้เรื่องของการชาร์จไฟมีความเสถียรมากขึ้น และก็อุณหภูมิสะสมบนตัวอะแดปเตอร์ก็น้อยลงไปด้วย เรียกว่าชาร์จนานก็ไม่ร้อน และพอชาร์จได้ถึง 30 วัตต์ครับ ก็สามารถรองรับ iPhone 15 ได้ทั้งซีรีส์เลยนะครับ รวมถึง Pro กับ Pro Max ด้วย และก็ iPad ก็สามารถชาร์จไวได้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้หัวชาร์จที่เอาไปชาร์จ MacBook Pro ได้ด้วยนะครับผมนี่เลยครับ ZMI Cuktech GaN 65 วัตต์ครับ คือตัวนี้เนี่ยจ่ายไฟสูงสุดถึง 65 วัตต์นั่นเอง แต่ว่าเรื่องของขนาดนั้น มีความ slim สูงมาก คือบางเฉียบแบบนี้เลย นี่ครับ เรียกว่าดูจากไซส์ครับ ไม่มีใครคิดหรอกว่ามันคือ 65 วัตต์ครับ ดูดิ เล็กบางสุดๆ น้องเชฟฟิตชอบมากๆตัวนี้นะครับ ซื้อไปใช้กันเพียบเลย และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือนี่เลย ZMI Cuktech P02ZM นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น power bank นะครับแบบ MagSafe ก็คือแปะแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วย อันนี้คือสามารถจะพกไปได้เลยนะครับ แปะที่ด้านหลังเครื่องไปได้ทั้งวัน ไม่ต้องมาคอยหาที่เสียบชาร์จ ไม่ต้องมาคอยหารูปลั๊กสะดวกกว่า โดย ZMI Cuktech A18C นะครับ 30 วัตต์ ตัวนี้ราคา 299 บาท ส่วนตัวหัวชาร์จ Ultra Thin 60 วัตต์ GaN นะครับผมตัวนี้ 799 บาท แล้วก็ตัวของ P02ZM MagFit ราคา 999 บาท เรียกว่าเป็นราคาพิเศษจากทาง ZMI Cuktech นะครับผมที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ รวมถึงอย่าลืมไปหาโค้ดส่วนลดกันด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงอย่างที่ 3 ครับ ในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือตัวกล้องที่รอบนี้นะครับ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus นั้นได้ตัวเซ็นเซอร์หลัก ที่มีความละเอียดเพิ่มขึ้นมาเป็น 48 ล้านพิกเซลนะครับทำให้สามารถถ่ายภาพที่ความละเอียดสูงเพิ่มขึ้นได้นะครับผมแล้วก็ในโหมด photo นะครับถ่ายภาพปกติก็จะมีการเก็บ depth map ให้ด้วยทำให้สามารถจะเลือกเบลอฉากหลังหลังจากถ่ายภาพแล้วในแกลเลอรี่ได้มีโหมดถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรม แล้วก็ส่วนของตัวโหมด Cinematic ครับ เรียกว่าถ่ายวิดีโอแบบเบลอฉากหลังได้ด้วย แล้วก็ยังได้ชิปเซตตัวใหม่แต่เป็นของเก่าของ iPhone 14 Pro กับ Pro Max ครับ ก็คือ iPhone 15 กับ 15 Plus เนี่ย ได้ชิป Apple A16 Bionic มาใช้งานครับ และนี่คือ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus นะครับ ทั้ง 4 สีที่เรามาแกะให้ชมกันนะครับผมก็คือเนี่ยมีสีเขียว สีฟ้า สีเหลืองหรือว่าสีทอง แล้วก็สีชมพูนะครับใครชอบสีไหนเลือกสีไหนกันแล้วนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อย่างไรวันนี้ผมพัฒน์และทีมงาน droidsans นะครับ ขอลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ สีรอบนี้ก็สวยดีนะ ดูออกแนวแบบพาสเทลพาสเทลนิดนึง